มารดา คุณความปกปักรักษาคุ้มครองให้ ร่วมบุญทำพิธี ขอจงมีแต่ความสุขจงมีแต่ความเจริญทุกท่านทุกคนเถิด ยกมือซ้ายประนมน้อมพร้อมมือขวา คุณบิดรมารดา ลูกกราบ ไหว้ ยกขึ้นไว้เหนือหัวตลอดไป ลูกหญิงชายควรรำลึก นึกถึง คุณระนาดรัว จะร้องแล ให้รู้ ต้องไหว้ครู เสียก่อนลูกจะกราบขอพร เอาไว้คุ้มภัย จะไหว้พระพุทธที่เลิศล้ำมาจะไหว้ พระธรรมที่เลิศลาพระสาวกสัมมา พระอรหันต์ขวาซ้ายขอให้มันเป็นฉัตรแก้วแล้วต่างกันขออย่าให้ทุกท่านได้มีอะไร ตราย ลูกจะไหว้ บิดรเชียวหนอมารดา ที่เลี้ยงลูกมา จนโต ใหญ่ ขอให้มา ปกเกตขอให้มา ป้องกันอย่าให้ลูกนั้นได้มีอะไร ลูกจะไหว้ คุณครู สั่งสอนและขอให้มาต่อ ของลูกไว้ขอให้มานั่งอยู่ในอกขอให้มาต่อ ปัญญา ขอลูกจะว่า ลูกจะไหว้ ครูพักเอ๋ยที่รักจัง แนะนำ
ที่สั่งสอนให้ ลูก ไม่ผิดและขอให้คิดเพื่อพลัง ให้มัวสมองลูก
ร้องว่า ชัยโย เอ๋ยชัยยะ ชัยโย ชัยยะขอให้โลกชนะ ทุกคนไปให้ร้องกลอนชาชาสละสำเนียงขอให้ก่อนสำเนียง สำเนียงจากใจ โลกเอ๋ยจบลงมาแล้วลงมาวางพานลูกขอกราบกราน เป็นมองมาคนใจ เอ้ยชอบมาก่อ เจ้า ดอกลำไย จงมาไว้ไว้ สู่พิธีเอ่ย เพิ่งจะประสบการณ์หมอพราหมณ์ มีอะไรจะสัมภาษณ์มีอะไรจะคุยมีอะไรจะถามมีอะไรจะให้โชคให้ลาภหรือยังไงใครจะเป็นคนสัมภาษณ์เป็นคนถาม เอ่อ แม่ทรงตอนนี้ เราเราต้องเข้าใจว่าเป็นร่างทรงนะครับ ร่างทรง อ่ะ แม่หรือพ่อผู้หญิงหรือผู้ชาย ใครมายังไงบอกมาสัมภาษณ์มาถาม
ใช้ใช้ตาดูค่ะเพราะทุกคนไม่ว่างเลย ให้ลูกศิษย์ใช้ ดูเอาเอง
ดูเอาใช่ไหม
จ้ะจ้ะ
เออแล้วหมอพราหมณ์นี่ พักเสียงก่อนได้ใช่ไหม
ไม่ได้หมอพามไม่ร้องไม่ได้หกตัว
อ๋อ เอาอย่างนั้นเหรอ จะไหว้พระภูมิเจ้าที่ในธรณี เจ้าทางไหว้แม่ย่า นาง อยู่ในป่าใหญ่ไหว้แม่พระโพธิศพและแม่ธรณีแม่คงคาแม่อัคคี แม่พระพาย ขออัญเชิญพระสัมมา สัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกศเหนือผมและขออัญเชิญพระพรหม มาอยู่บ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าขวาขออัญเชิญแม่คงคามาเป็นน้ำลายเอ้ยชอบมา เจ้า ดอกลำใหญ่ จงมาไวไว สู่พิธีเอ่ย ต้องใช้อะไรต้องใช้กระดาษไหมหกตัวนะใครจะจำได
อ้าวส้มุดมาสมุดมา
อ่าเอาสมุดมานะครับ ผมเนี่ยเดี๋ยวพ่อไวยพจน์ก็มาสิงแล้ว
สมุดมา หกตัวแถมสามตัว
ครับผมเป็นลูกศิษย์ลูกหาพ่อไวยพจน์นะครับถ้าพ่อไวยพจน์มาเข้าแล้ว ขอสักหนึ่งกลมนะพ่อตัวแทนเจ้าภาพ
ไม่ไม่เดี๋ยว
ตัวแทนเจ้าภาพ
เดี๋ยวไม่
เอาเอามาให้พ่อไวยพจน์หนึ่งกลม ได้ยินไหม
ได้ยินไหม
อ่ากราบขออนุญาตดวงวิญญาณพ่อไวยพจน์เพชรสุพรรณถ้าพ่อไวยพจน์มาเข้าผมแล้วแหล่เป็นสองชั่วโมง ครับเดี๋ยวจะไม่รู้ว่าได้ตัวอะไรบ้าง นะครับ อ่าเดี๋ยวขอพักตรงนี้นิดนะครับแล้ว พิธี
เตี้ย
กรรมตรงนี้
อันนี้นะคะ
เราค่อยใช้ ใช้จิต
ซ้อนไม่ได้นะ
สื่อสารให้ถึงกันนะครับ
เอาซ้อนดีกว่าเอาอันใหญ่ซ้อนข้างบน
ใช้จิตสื่อสารให้ถึงกัน นะครับ
มันตามไปค่ะ
อ่า